ในโลกของอาชญากรรม เราอาจจะคุ้นชินกับภาพของกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อผลประโยชน์ เพื่อเงินหรือเพื่อยาเสพติด แต่มีองค์กรหนึ่งที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่าแก๊งไปไกลจนน่ากลัว องค์กรที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความศรัทธา และเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องมือสังหารที่ไร้ความรู้สึก คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าคุกขังได้แค่เพียงร่างกาย แต่ขังหัวใจไม่ได้หรือเปล่า สำหรับสมาชิกของกลุ่มที่เราจะพูดถึงในวันนี้คำกล่าวนี้อาจมีความหมายที่มืดบอดและบิดเบี้ยวที่สุด กลุ่มนั้นมีชื่อว่า The Texas Syndicate เรื่องราวมันเริ่มจากในคุกของรัฐแคลิฟอร์เนีย ช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เรือนจำระดับสูงที่เรารู้ดีกันที่เป็นจุดกำเนิดของแก๊งในคุกมากมาย ก็คือฟอร์ซัมและซานเควนติน ในยุคนั้นคุกพวกนี้ไม่ใช่สถานที่ที่มีไว้เพื่อกลับตัว แต่มันคือโรงเรียนของนักสู้ที่ถูกแบ่งแยกด้วยสีผิวและเชื้อชาติอย่างรุนแรง บรรยากาศข้างในเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกย่างก้าวและทุกความเสี่ยง คุณไม่สามารถเดินไปที่สนามหญ้า โรงอาหารหรือที่ไหนก็ได้ตามลำพัง หรือจะทะเลอะทะล่าเดินเข้าไปในจุดที่มีเจ้าถิ่นอยู่ เพราะทุกสถานที่ในคุกมีทั้งอารยันบราเธอร์ฮูด มีแบล็กกาเลร่าแฟมิลี่ เม็กซิกันมาเฟีย เป็นกำแพงคุ้มครอง แต่ว่าในช่องว่างของระบบนิเวศอันโหดร้าย มีกลุ่มคนหนึ่งที่ถูกลืม พวกเขาคือชาวเม็กซิกันอเมริกันที่มาจากเท็กซัส นักโทษจากเท็กซัสต้องมาจำคุกในแคลิฟอร์เนีย ตกอยู่ในสถานะของคนนอกของคนนอกอีกทีหนึ่ง แม้ว่าจะมีเชื้อสายสเปนิชเหมือนกัน แต่ชาวเม็กซิกันเจ้าถิ่นในแคลิฟอร์เนียกลับมองว่าพวกเท็กซัสคือพวกบ้านนอกที่ไม่คู่ควรกับการคุ้มครองและจะเป็นพวกเดียวกัน พวกเขาถูกกลั่นแกล้ง ถูกปล้นของใช้ส่วนตัว ถูกทำร้ายร่างกาย โดนข่มขืน และถูกบีบให้ทำงานสกปรกโดยที่ไม่มีทางเลือก ศัตรูของพวกเขาไม่ใช่แค่พวกต่างผิว แต่เป็นพวกที่เชื้อชาติเดียวกันด้วยซ้ำ และแก๊งผิวขาวจอมโหดที่เป็นพันธมิตรกับลายเม่ก็คืออารยัน ที่คอยจ้องจะขยี้ใครก็ตามที่ไม่มีพวกพ้อง ในเวลานั้นนักโทษเท็กซัสถูกปฏิบัติเหมือนเป็นพลเมืองชั้นต่ำที่สุดของกรงเหล็ก อยู่อย่างหวาดระแวงโดยที่ไม่รู้ว่าจะโดนโซโล่ด้วยมีดตอนไหน หรืออาจจะโดนเซ็ตหย่อนมน้าในตอนที่กำลังอาบน้ำหรือตอนที่กำลังหลับ ความกดดันถึงขีดสุดมักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัว อย่างที่เราเห็นในหลายๆแก๊ง เมื่อพวกเขาถูกกดดันมาก พวกเขาก็จึงรวมตัว เช่นเดียวกันกับชาวเม็กซิกันเท็กซัส ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เรือนจำฟอร์ซัม นักโทษชาวเท็กซัสกลุ่มเล็กๆเริ่มมีการประชุมลับ พวกเขารู้ว่าถ้าไม่รวมตัวกันเพื่อสู้กับ พวกเขาจะกลายเป็นศพที่ไม่มีใครจำชื่อได้ด้วยซ้ำ วินาทีนั้นกลุ่ม Texas Syndicate จึงถือกำเนิดขึ้น พวกเขาไม่ได้เริ่มมาจากเป็นแก๊งค้ายา แต่เริ่มมาจากเป็นกลุ่มภราดรเพื่อปกป้องตัวเอง พวกเขาสาบานร่วมกันว่านับจากนี้ไปใครที่แตะต้องคนของเท็กซัส แม้แต่ปลายก้อย พวกเราจะต้องไปลุมยำมัน หรือไม่ก็ต้องเอาคืน กลุ่มนี้จึงวางกฎเหล็กตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าความภักดีต่อกลุ่มต้องอยู่เหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาเริ่มฝึกฝนร่างกาย ฝึกการใช้มีดดัดแปลงที่ทำจากเหล็กในคุก และสร้างสัญญาณมือและระบบการสื่อสาร ที่เฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่จะรู้ สิ่งที่น่าทึ่งและน่าสยองก็คือ พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อเงิน แต่เพื่อทำเพื่อศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบย่ำซึ่งแม้ว่ากลุ่ม เท็กซัส ซินดิเคท เนี่ยจะสามารถรวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับแก๊งใหญ่ๆในคุกได้ แต่ก็ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จอะไรขนาดนั้นนะ แค่ว่าเป็นกลุ่มที่รวมตัวกันเพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้นเอง จนกระทั่งเวลาผ่านไป นักโทษชาวเท็กซัสที่เคยก่อร่างสร้างตัวเป็นกลุ่ม เท็กซัส ซินดิเคท ในเรือนจำแคลิฟอร์เนียก็เริ่มทยอยพ้นโทษ หรือบางคนก็ถูกส่งตัวกลับไปยังเรือนจำในรัฐเท็กซัส แต่นี่ไม่ใช่ที่กลับตัวกลับใจ มันคือการนำไวรัสที่รุนแรงที่สุดที่ถูกบ่มเพาะจากสถานที่ของคุกที่แข็งแกร่งที่สุดของแคลิฟอร์เนียกลับมาแพร่กระจายในถิ่นเก่า ในช่วงปลายทศวรรษที่ เจ็ดสิบ จนถึงยุค แปดสิบ กรมราชทัณฑ์แห่งรัฐเท็กซัสยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เดิมทีคุกในเท็กซัสอาจจะมีความรุนแรงอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นเพียงการปะทะของกลุ่มย่อยๆที่ไร้ทิศทาง ทว่าเมื่อเราสมาชิกซินดิเคตรุ่นบุกเบิกก้าวเท้าเข้าสู่เรือนจำในเท็กซัส พวกเขาไม่ได้มาในฐานะนักโทษหน้าใหม่ที่ต้องยอมสยบ แต่มาในฐานะทหารผ่านศึก ทหารที่ผ่านสมรภูมิเดือด พวกเขามีทั้งความคลั่งแค้น มีทั้งความเป็นปึกแผ่นและที่สำคัญที่สุด พิมพ์เขียวขององค์กรอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็ติดตัวเข้ามาด้วย สิ่งที่ทำให้ เท็กซัส ซินดิเคท แตกต่างจากนักโทษทั่วไปก็คือโครงสร้างที่เข้มงวด พวกเขานำระบบบริหารที่ซับซ้อนจากแคลิฟอร์เนีย จากพวกอารยันบราเธอร์ฮูด จากพวกลาเอเม่มาใช้ในคุกเท็กซัสทันที มีการตั้งลำดับที่ชัดเจนตั้งแต่ระดับประธาน รองประธานไปจนถึงระดับกัปตันที่คุมแต่ละเขตของเรือนจำ พวกเขาไม่ได้คุมคนด้วยกำลังเพียงอย่างเดียว แต่คุมด้วยกฎศักดิ์สิทธิ์ สมาชิกใหม่ที่ถูกดึงเข้ากลุ่มในเท็กซัสจะได้รับการปลูกฝังอุดมการณ์ที่ถูกเรียกว่าคาเนลลิสโม พวกเขาจะบอกกับนักโทษใหม่ว่าในโลกภายนอกนายอาจจะเป็นคนเม็กซิกันชั้นต่ำ แต่ในที่นี่นายคือคนขององค์กรที่มีอำนาจที่สุด เพียงเวลาไม่นาน เท็กซัส ซินดิเคท ก็สามารถยึดครองพื้นที่ของคุกเท็กซัสได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหาร สนามกีฬาหรือแม้แต่ห้องอาบน้ำ ทุกอย่างต้องผ่านการอนุมัติจากพวกเขา ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้แม้แต่ผู้คุมที่มีอาวุธครบมือยังต้องยอมรับโดยดุษฎีว่าหลังกำแพงแห่งนี้ซินดิเคทเป็นผู้มีอำนาจของเหล่านักโทษจริงๆ เมื่อรากฐานความมั่นคงและภารกิจของพวกเขาเปลี่ยนไปจากที่ตอนแรกป้องกันตัว มันก็เริ่มกลายแปรเปลี่ยนสภาพเป็นองค์กรอาชญากรรมเต็มรูปแบบ พวกเขาสร้างเครือข่ายขนส่งยาจากภายนอกสู่ภายในคุก ผ่านทางญาติที่มาเยี่ยม หรือแม้แต่การซื้อตัวผู้คุมที่เห็นแก่เงิน นักโทษคนไหนที่ต้องการความปลอดภัยต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ใครที่ไม่จ่ายก็จะไม่มีวันได้ตื่นมาดูแสงอาทิตย์ในวันรุ่งขึ้น ซินดิเคทกลายเป็นกลุ่มรับจ้างที่กวาดศัตรูให้แก๊งอื่น ซึ่งเหยื่อของพวกเท็กซัสซินดิเคทเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่น่าสยดสยองมาก ทั้งถูกแทง บางศพเนี่ยมีรายงานว่าถูกแทงมากกว่า หกสิบ แผล ถูกปาดคอ แล้วก็ถูกกระทืบจนตาย เป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างว่าพวกเขาเอาจริง เหล่าสมาชิกเท็กซัสซินดิเคทเนี่ยก็จะถูกเรียกว่าคาเนล คาเนโอมีความภักดีต่อกลุ่มสูงสุด ภักดีต่อกลุ่มเหนือพ่อแม่ ภักดีเหนือกว่าลูกเมีย เพราะความลับของกลุ่มสำคัญกว่าความสุขส่วนตัว และเหนือกว่าศาสนาและประเทศชาติ เพราะกฎของซินดิเคตคือกฎสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวในคุก ความเชื่อพวกนี้เปลี่ยนสมาชิกให้กลายเป็นกลุ่มคนที่เคยไร้รากฐานจากโลกภายนอก แต่ไปฝังรากลึกอยู่ในองค์กรแทน พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพี่น้อง แม้แต่ตายแทน หรือแม้แต่การสังหารผู้บริสุทธิ์ เพื่อเป็นการปกป้องความลับของกลุ่ม คำขวัญที่เป็นดั่งคำสาปของกลุ่มก็คือ blood in blood out ซึ่งเป็นเข้าด้วยเลือด ก็ต้องออกด้วยเลือด เป็นสโลแกนเดียวกับพวกที่ไลเม่หรืออารยันบราเธอร์ฮูดเนี่ยใช้ การที่คุณจะได้รับความไว้วางใจให้เป็นสมาชิกตัวจริง หรือที่เรียกว่า made in คุณต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเลือดของศัตรู หรือการทำภารกิจที่อันตรายที่สุดตามที่หัวหน้าสั่ง มันไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความภักดีนะ แต่มันเป็นการตรีตาใส่คนคนนั้นว่า ตัวคุณเนี่ยจะไม่มีทางกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีของสังคมได้อีกต่อไป จนเวลาล่วงเลยถึงยุค แปดสิบ กรมราชทัณฑ์เท็กซัสต้องเผชิญกับวิกฤตที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่ออำนาจของเท็กซัสซินดิเคตทรงพลังเกินกว่าที่ผู้คุมจะคุมได้ กลุ่มนี้ไม่ได้ใช้แค่ความรุนแรงกับนักโทษด้วยกัน แต่พวกเขาเริ่มลุกคืบในการข่มขู่เจ้าหน้าที่ ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่าเงินหรือกระสุน สมาชิกซินดิเคตเริ่มใช้วิธีสืบหาข้อมูลที่อยู่ครอบครัวของผู้คุม เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในการข่มขู่ หรือในขณะเดียวกันพวกเขาก็มีเงินมหาศาลจากการค้ายา เพื่อติดสินบนเจ้าหน้าที่ ผู้คุมหลายคนในยุคนั้นต้องยอมเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสาย หรือเป็นคนเดินสารให้กับแก๊ง เพราะว่าความหวาดกลัวหรือไม่ก็ความโลภ นี่คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของลัทธิอาชญากรรมนี่เลย พอเมื่อผู้คุมกลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการ ระบบยุติธรรมก็พังทลาย ซินดิเคตสามารถเปลี่ยนการตรวจค้นให้กลายเป็นการเลือกปฏิบัติ และเปลี่ยนห้องขังเดี่ยวให้กลายเป็นห้องพักรับรองส่วนตัวที่พวกเขาสามารถสั่งการทุกอย่างได้ตามใจ และคำถามที่หลายคนสงสัยในยุคที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือในคุกที่มีการสื่อสารเนี่ยต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด พวกเขาสั่งฆ่าหรือสั่งยากันยังไง อย่างแรกก็คืออันนี้เป็นเทคนิคเดียวกันกับที่ไลเม่ใช้ เท็กซัส ซินดิเคต นำเอามาใช้ด้วย จดหมายที่เรียกว่าว่าวหรือก็คือวิลัส มันคือการเรียกจดหมายลับขนาดจิ๋วที่เขียนด้วยลายมือตัวเล็กละเอียด มักจะถูกม้วนเป็นแท่งเล็กๆ ถูกซ่อนไว้ตามจุดที่คาดไม่ถึง อย่างใต้สแตมป์ ใต้เข็มขัด เสื้อผ้า ใต้ตะเข็บ หรือแม้แต่การกลืนลงท้องและถ่ายออกมา พวกเขาใช้รหัสลับที่ดูเหมือนการเขียนจดหมาย หาญาติธรรมดา เช่นแม่สบายดีไหม มันอาจจะหมายถึงสินค้าล็อตใหม่มาถึงแล้ว หรือการใช้ตำแหน่งของคำบางคำในประโยค ซึ่งเป็นรหัสที่คนอ่านเนี่ยจะเข้าใจ อย่างเช่นใช้ช่องว่าง ช่องไฟของตัวอักษรที่ห่างเกินไป ใช้การลาดเอียง หรือว่าใช้การต่อคำแปลกๆ ที่คนอ่านเนี่ยจะรู้ได้ว่านี่คือรหัสที่คนส่งต้องการจะบอกอะไร ในช่วงเวลาเยี่ยมญาติหรือการเดินสวนกันในลานกว้าง สมาชิกจะใช้การขยับนิ้ว หรือการแตะส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อส่งสัญญาณ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้รับการฝึกก็จะมองไม่ออกว่านี่คือแผนอนุมัติการฆ่าหรืออาจจะเป็นใบสั่งยาล็อตใหญ่ คราวนี้ระบบเหล่านี้ทำให้ซินดิเคตกลายเป็นองค์กรที่ไม่มีหัว พอแม้จะจับผู้นำไปขังเดี่ยว พวกเขาก็สามารถหาวิธีส่งสารไปได้เสมอ เหมือนกับใยแมงมุมที่สั่นสะเทือนเพียงจุดเดียว แต่รับรู้ได้ทั้งเครือข่าย เหมือนเก่งอะเจอลายเม่ตัวจริงยังร้องเหมือนหมาอยู่เลย มาเก่งในคุกเท็กซัสได้เฉย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงใครสักคนในเท็กซัสซินดิเคตเนี่ย คนที่เป็นเหมือน ซี อี โอ อาชญากรรมที่ชัดเจนที่สุดก็คือชื่อของรอยอาเดดอนโดที่จะต้องถูกยกขึ้นมาแน่นอน เขาคือผู้นำระดับสูงของซินดิเคตที่ไม่ได้คุมแค่พื้นที่ในคุก แต่สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าพ่อแห่งดัลลัส ภายใต้การนำของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เท็กซัสซินดิเคตยกระดับตัวเองเทียบชั้นกับลาเอเม่ได้ รอยบริหารเครือข่ายยาเสพติด ทั้งโคเคน เมทแอมเฟตามีน กัญชา เฮโรอีน จำนวนมหาศาล ซึ่งในยุคทองของเขา หนึ่ง กิโลกรัมของโคเคน มีมูลค่าสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และเขาลำเลียงมันไปทั่วรัฐ ราวกับเป็นสินค้าถูกกฎหมาย แต่สิ่งที่ทำให้รอยน่าสะพรึงกลัวไม่ใช่แค่ตัวเลขกำไร แต่คือความเด็ดขาดในการรักษาอำนาจ เขาพัวพันกับคดีฆาตกรรมอย่างน้อย สิบสอง คดีในย่านดัลลัส ทั้งๆที่ตัวเองอยู่ในคุกนะ แต่สามารถสังหารคนที่อยู่นอกคุกได้ ผ่านคำสั่งวิลลัส และที่น่ากลัวก็คือเขาไม่ลังเลที่จะสังหารสมาชิกในกลุ่มตัวเอง หากคนคนนั้นเริ่มทำตัวเป็นภาระ หรือมีท่าทีว่าจะทรยศ ในปี สองพันแปด เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต วินาทีที่ผู้พิพากษาอ่านคำตัดสิน มีคนสังเกตว่ารอยไม่มีอาการสะทกสะท้าน หรือหวาดกลัวแม้แต่น้อย เขายังดูสงบนิ่ง เหมือนกับคนที่กำลังเดินไปทางพักผ่อน เหมือนกับกูก็อยู่ในบ้านของกูอยู่แล้ว มึงจะให้กูอยู่ตลอดชีวิตอีกไปเพื่ออะไร เพราะสำหรับเขาแล้วคุกมันเป็นบ้านของเขาไปแล้วอะจนเมื่อเขาเสียชีวิตผู้นำของ เท็กซัส ซินดิเคต คนใหม่ก็ขึ้นมา คนคนนั้นมีชื่อว่าอาโนดาบี้ คนนี้มีความคล้ายกับโจเพกเล็กมอร์แกน หัวหน้าของเม็กซิกันมาเฟียลาเอเม่ เพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่มีสายเลือดเม็กซิกันอยู่ในตัว แต่เขาเป็นคนขาวแท้ๆเลย แต่ได้รับการยอมรับให้เข้ามาเป็นสมาชิกของ เท็กซัส ซินดิเคต และเขาเป็นหนึ่งในคาเนล รุ่นบุกเบิกที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่เพียงน้อยนิดในปัจจุบัน ดาบี้พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงซินดิเคต เขามองว่าสมาชิกในแก๊งของเขาเนี่ยมีความบ้าบิ่นและก็รุนแรงมากเกินไป และสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่มันทำให้ตัวของ เท็กซัส ซินดิเคต เป็นที่จับตามองขององค์กรระดับประเทศเยอะเกิน เขามองว่า เขาเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยน เท็กซัส ซินดิเคต ให้หลบไปอยู่ในเงามืด เป็นองค์กรที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่ถูกตำรวจจับตา แต่คนรุ่นใหม่กลับชอบแสดงอำนาจ บ้าบิ่นและโหยหาแสง นั่นคือการฆ่าตัวตายในโลกอาชญากรรม ดาร์บี้เลยทำให้สำเร็จในการทำให้ เท็กซัส ซินดิเคต กลายเป็นองค์กรในเงามืด เพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็มีความบ้าคลั่งฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว และเมื่อตัวของดาร์บี้ไม่สามารถกลายเป็นผู้นำสูงสุดของ เท็กซัส ซินดิเคต ได้ สิ่งที่ตามมาคือความรุนแรงที่ไร้ขอบเขต และตัวตั้งตัวตีของยุคที่ป่าเถื่อนที่สุดก็คือไมค์เมนซาโดจูเนียร์ เขาไม่ได้ยึดติดกับกฎ หรือถ้าพูดให้ชัดก็คือเขาไม่ได้ยึดติดกับเหี้ยอะไรเลย เขาเน้นความสะใจและการแก้แค้นเป็นหลัก ในองค์กรภายใต้การนำของเขา องค์กรขยายตัวขึ้นมาก สมาชิกหน้าใหม่ต้องทำอะไรที่สุดโต่งมากๆเลยเพื่อที่จะได้รับการยอมรับ และเมื่อเงินและยากลายเป็นเป้าหมายหลัก ความเป็นพี่น้องแบบคาเนลลิสโมก็เริ่มถูกบิดเบือน กลายเป็นการแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันเอง สมาชิกยุคหลังของ เท็กซัส ซินดิเคต เติบโตมาในยุคมืด เติบโตมาในกลียุคที่มีแต่ความรุนแรง ถูกทำให้กลายเป็นเรื่องปกติ พวกเขาไม่เกรงกลัวต่อการถูกจับ หลายคนมองว่าการติดคุกตลอดชีวิต อาจจะเป็นเรื่องที่พวกเขาควรจะภูมิใจด้วยซ้ำ แต่อะไรที่มันแข็งแกร่งจากภายนอกมากเกินไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะแตกสลายจากภายใน แม้ซินดิเคตจะมีกฎเหล็กที่โหดเหี้ยมกับคนที่ทรยศ แต่ เอฟ บี ไอ และหน่วยงานปราบปรามยาเสพติด เริ่มใช้แผนการที่ล้ำลึกกว่าเดิม คือการใช้กฎหมายที่เป็นระเบิดนิวเคลียร์ของเหล่ามาเฟียแก๊งนักเลงในอเมริกา ก็คือกฎหมายริโก้นั่นเอง มาบีบให้สมาชิกระดับสูงให้เลือกระหว่างความจงรักภักดีที่จะทำให้มึงอยู่ในคุกไปจนตาย หรือการเป็นสายให้กับรัฐเพื่อลดโทษ ความน่าสนใจอยู่จุดนี้ เมื่อผู้นำระดับสูงบางคนเริ่มเห็นว่าองค์กรมันไร้ระเบียบ และการอยู่คุกไปจนตายไม่มีความหมายอะไร พวกเขาก็เริ่มหันมาหักหลังพวกเดียวกันเอง ข้อมูลลับเรื่องเส้นทางการค้ายา สถานที่ซ่อนตัวของมือปืนที่อยู่ด้านนอกคุก และรายชื่อคณะกรรมการบริหารก็เริ่มรั่วไหลสู่ เอฟ บี ไอ ปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่ตามมาส่งผลให้สมาชิกระดับหัวกะทินับร้อยถูกรวบตัว ความศรัทธาที่เคยเชื่อว่าพี่น้องจะไม่ทิ้งกันก็เริ่มสั่นคลอน และแก๊งที่เคยดูเข้มแข็งก็เริ่มหวาดระแวงกันเองจนถึงขีดสุด บทสรุปที่หดหู่ที่สุดเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของความตายครับ แต่มันคือวัฏจักรของสมาชิก เท็กซัส ซินดิเคต ที่หลายฝ่ายต้องเผชิญกับภาวะที่เรียกว่าจิตใจที่ถูกขัดเกลาให้คุ้นชินกับระบบเรือนจำจนไม่สามารถใช้ชีวิตในสังคมปกติได้อีกต่อไป สมาชิกหลายคนเมื่อพ้นโทษออกไปแล้ว พวกเขาจะรู้สึกหลงทางในโลกภายนอกที่ไม่มีใครเคารพพวกเขา ไม่มีพี่น้องมาคอยดูแล และไม่มีระเบียบวินัยที่พวกเขาคุ้นเคย ทำให้หลายคนจงใจไปก่อคดีรุนแรงเพื่อที่จะถูกจับเข้าไปในคุกที่เขาคิดว่าเป็นบ้านของเขาอีกครั้ง เพราะสำหรับพวกเขาแล้วมันคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด นั่นคือที่พวกเขามีตำแหน่ง มีเกียรติยศ และมีการคุ้มครองจากซินดิเคต แม้ว่าจะโดนกวาดล้างครั้งใหญ่แต่ว่าพวกเขาไม่เคยหายไป พวกเขายังคงอยู่และจะยังอยู่ตลอดไป ตราบใดที่ความสิ้นหวังของผู้คนไม่เคยเลือนหาย จริงๆแล้วเรื่องของกลุ่ม เท็กซัส ซินดิเคท เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษไปกว่ากลุ่มอื่นๆที่อยู่ในคุกอย่างอารยันบราเธอร์ฮูด ลาเอเม่ หรือว่ากลุ่มคนดำ แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมาตีแผ่ชีวิตของคนคุกที่ว่าพวกเขาทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนั้น แล้วก็แม้ว่าจะถูกปล่อยตัวกลับสู่สังคม ก็ไม่สามารถใช้ชีวิตปกติตามที่คนทั่วไปเขาใช้กันได้ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในนั้นมาครึ่งค่อนชีวิต และคุกคือทุกอย่างของคนกลุ่มนี้ มันคือสาเหตุที่ว่าทำไมคนกลุ่มนี้ถึงได้วนเวียนอยู่แต่ในคุก และคิดว่าสถานที่นี้คงจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตได้ไปจนตาย